สวัสดีครับ มาพี้ครับ เอาถอยมาพี้เลยครับ ครับ มีไปรษณีย์มาส่งครับ มีไปรษณีย์มาส่งของ ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิมีอิหยังมาส่งนะครับ เพราะว่าแต่ละมื้อก็สิมีของมาส่งบ้านน้องเรื่อยๆครับ ที่เป็นมีคนสั่งมาหรือว่า FC ส่งสั่งมาให้จั่งซี้นะครับ เป็นรถไปรษณีย์ โดนี่ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับ ต้อนรับทุกคน ต้อนรับทุกคันครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นอะไรนะครับพี่น้อง หลายบ่ครับ
ห้ากล่องครับ
อ๋อ เป็นกล่องบ่ เป็นกล่องอีหยังครับ
ฮะ
เป็นกล่องอีหยัง
ผมบ่ฮู้คือกัน <laughs> เพราะแต่ว่าเป็นชื่ออุ๋งอิ๋งหมดเลย
อ๋อ
เป็นนี่นะ เป็น
ต้นไม้บ่
ต้นไม้ครับ เพราะว่ามันมีรูปต้นไม้
เพราะว่ามี FC เพิ่นทักมาบอกอยู่ว่า เพิ่นสั่งต้นไม้ให้
แม่นครับนี่
ตัวนี้น่าจะเป็นปุ๋ย มาจากที่เดียวกันหรือเปล่า
เอาวางไว้ไสครับ
เอาไว้ข้างในนี่ก็ได้ครับ
นี่ห้าชิ้นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
มีห้ากล่องครับ โดสำรวจแล้ว โดสำรวจว่าไงโด แกะได้ไหม นี่คือเพิ่นทักมาหาบ่าวโทนอยู่ครับว่า
FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็กับช่องประวันแม่ครัวน้อง
ก่อนบ่าวโทนจะแกะให้
ของมาส่ง
จากเคาน์เตอร์สนามหลวงจากมหาชัย ตัวนี้น่าจะคนละชุด
อันนั้นคือฝรั่งเลย
ตัวนี้ก็เคาน์เตอร์สนามหลวง สามกล่องนี้คือกัน
อันนี้อ่ะ
ตัวนี้ไม่รู้ แต่ลายมือเหมือนกันกับไอ้ตัวแรกเลย น่าจะมาจากมหาชัย นี่ มาด้วยกันกับกล่องนี้
ทั้งหมดห้ากล่อง
สองกล่องนี่มานำกัน แต่ตัวนี้สามตัวนี้ สามกล่องนี่เป็นต้นไม้ เดี๋ยวแกะ
ห้ามโยนต้นไม้
เดี๋ยวสามกล่องนี้จะแกะครับ แต่ว่าสองกล่องเนี่ย เก็บไว้
ไว้น้องมาจั่งแกะ
เออ ให้แม่หน่อยมาแกะ เป็นของมาจากมหาชัย มันต้องเป็นของกิน
เป็นของกิน ที่เพิ่นว่าบุญกฐินเพิ่นสิส่งมาน่ะมั้ง
ปลาเส้น
ที่เพิ่นก็ส่งของมา
ปรุงรส บาร์บีคิว
เมื่อนั้นเพิ่นเว้าอยู่ว่า เดี๋ยวจะถึง
มาจากมหาชัยครับเป็นเหรียญโปรยทานครับพี่น้องจาก แม่เอมหาชัยครับ ส่งมารวมบุญกฐินนะพี่น้อง
เออท่านได้บอกเพิ่นเอากระบุ้งมาให้นำ มื้ออื่น เราต้องไปเอากระบุ้งเอาหยังมา เพื่อที่ว่าจะได้
สองลังเนี่ย
มาใส่เหรียญปูทาน
จากแม่เอมหาชัย
ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
นะครับ
สำหรับของที่ฝากมาส่งมาให้
แล้วสองลังนี้ก็จะเป็นต้นไม้ครับ
ส่งมารวมทำบุญกับอีหลา
เป็นต้นไม้
ก็ให้ร่ำๆรวยๆมีสุขภาพร่าง
ส่วนต้นไม้นี่มาจาก แม่เอปาจีนครับ แม่เอปาจีนแล้วก็ฝากเงินเข้าบัญชีแม่หน่อยร่วมทำบุญกฐิน นะครับ ต้นไม้ ให้แม่เอามาแกะ
เดี๋ยว
เลย
ยาก่อน
เพราะว่าเราจะ ถ่ายคลิปด้วย เนี่ย ปาดหน่อยๆแล้วก็ดึงเลยบ่ต้องกรีดแม่บ่ต้องกรีดมันสิถือ
บ่ถือดอก
ดึงมันขาด นี่ มาแล้วเดี๋ยวดูก่อนครับว่า มีความเสียหายไหม
สามต้น
เอาก็มัด
เดี๋ยว
มัดเสียไว้
อุ้ยสวย
นี่ลังที่หนึ่งมีอยู่3ต้นครับ ต้นอะไรบ้างอ่ะ
บุญสี
ต้นหอมหมื่นลี้2ต้นแล้วก็ต้นรักแรกพบครับ1ต้น เนี่ยคือหอมหมื่นลี้ครับ ส่วนต้นนี้คือรักแรกพบ นี่ แล้วมาดูลังที่2ครับ
สองต้นอุ้ย
ลังที่2มีกระถางมาด้วยตัดเชือกก่อน โดสำรวจดูดิ มีอะไรไหม ถอยโดถอย
สองผ่านไป
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนรังมัน ต้นเอียง รังที่สอง สองต้นนี้มีชื่อว่าโซ่ทองคำครับ นี่คือต้นไม้โซ่ทองคำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะแกะกระดาษออก เดี๋ยวแกะกองที่3ก่อนครับ นี่กล่องที่3อันนี้น่าจะเป็นปุ๋ย
สามต้นทั้งหมด
สามต้นนี้น่าจะเป็นชนิดเดียวกัน
ไม่ต้นนี้ไม่เหมือนเพื่อนเนาะ
ต้นนี้น่าจะเป็นรักแรกพบไหม ดู
ก็ต้นกระสัง
ต้นที่3จะเป็นบัวสวรรค์2ต้นครับ แล้วก็จะเป็นต้นประยง1ต้นนะ ต้นนี้คือต้นประยงครับ
แต่กระสังมันจะมีหนามเนาะ
นี่ต้นประยง 2ต้นนี้จะเป็นบัวสวรรค์ครับ อ่ะ ส่วน2ลังเนี่ยมาจากแม่เอ มหาชัยครับ เป็นโปรยทานครับ เป็นเหรียญโปรยทานบุญกฐินเนาะครับเนาะ มาทันเวลาทันการครับ โอ้ขอบคุณในความหักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเด้อครับ ถือว่าเป็นความหักความแพงที่ ส่งต่อมาถึงน้อง และก็ร่วมบุญกับน้องเนาะครับเนาะก็ขอให้ พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน มีแต่ความ สุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจน กินบ่บกจกบ่ลงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งครับว่าต้นไม้มันเป็นลักษณะใดเนาะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ